เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคดีอาชญากรรมขึ้นมา แล้วตำรวจสืบสวนไปจนสุดทางแล้วจริง ๆ แต่มันก็ยังมืดแปดด้านไม่รู้เลยว่าใครคือคนร้าย คดีพวกนั้นจะถูกโยนเข้าลิ้นชักไปเฉยๆเลยหรือเปล่า หรือว่ามันมีกระบวนการอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ กับกระบวนการที่เรียกว่า การงดการสอบสวน โดยเฉพาะในเคสที่น่าสนใจมากๆ อย่างคดีตัดไม้ทำลายป่า ที่บางทีหลักฐานที่เจออาจจะมีแค่ตอไม้เท่านั้นเอง
ใช่เลยค่ะ และประเด็นสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะ คือกระบวนการนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเอกสารธุรการ แต่มันคือกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจที่สำคัญมาก ระหว่างตำรวจกับอัยการ เพื่อให้แน่ใจว่าการค้นหาความจริงได้ทำไปอย่างสุดความสามารถแล้วจริง ๆ แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องแยกให้ออกก่อนเลย คนมักจะสับสนกันมาก ระหว่างการงดการสอบสวน ซึ่งก็คือกรณีที่เราไม่รู้เลยว่าผู้กระทำผิดเป็นใคร กับอีกคำคือการพักการสอบสวน อันนั้นคือเรารู้ตัวคนร้ายแล้ว แต่ว่าเขาอาจจะหลบหนีหรือว่าเกิดวิกลจริตไปก่อนนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แยกกันชัดเจนเลย ทีนี้พอพูดถึงการงดการสอบสวนเนี่ย มันฟังดูเป็นเรื่องใหญ่นะครับ คือการจะตัดสินใจยุติการตามหาคนผิดเนี่ย ใครใครเป็นคนมีอำนาจตัดสินใจสุดท้ายครับ ตำรวจสามารถพูดว่าโอเค เราหาไม่เจอจบแค่นี้ แล้วก็เก็บสำนวนเข้าแฟ้มได้เลยเหรอครับ
โอ้โห คำถามนั้นคือชี้ไปที่หัวใจของเรื่องเลยค่ะ เพราะกฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้ให้อำนาจเบ็ดเสร็จกับใครคนใดคนหนึ่ง แต่ใช้สิ่งที่เรียกว่าอัตราโทษของคดีเป็นตัวแบ่งอำนาจค่ะ ถ้าเป็นคดีที่โทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน 3 ปี ซึ่งกฎหมายมองว่ามันเป็นคดีที่ไม่ร้ายแรงมาก กรณีนี้เพื่อความรวดเร็วตำรวจมีอำนาจสั่งงดการสอบสวนได้ด้วยตัวเองเลย แล้วค่อยส่งเรื่องให้อัยการรับทราบทีหลัง
อ๋อ น่าสนใจครับ คือถ้าเป็นคดีเล็กๆ ก็ให้ตำรวจจัดการได้เพื่อความคล่องตัว แต่ถ้าเป็นคดีที่โทษหนักๆ ขึ้นมาล่ะครับ อย่างคดีฆาตกรรม หรืออย่างคดีป่าไม้ที่ว่าเนี่ย หลักการเดียวกันนี้ยังใช้ได้อยู่เหรอครับ
ไม่เลยค่ะ และนี่คือจุดที่การถ่วงดุลเริ่มทำงาน ถ้าโทษจำคุกในคดีนั้นเกิน 3 ปีขึ้นไป ซึ่งคดีป่าไม้ส่วนใหญ่ก็เข้าข่ายนี้ อำนาจของตำรวจจะเปลี่ยนไปทันทีเลย จากผู้สั่งจะกลายเป็นแค่ผู้เสนอความเห็น
ทำได้แค่เสนอความเห็น
ใช่ค่ะ คือทำได้แค่รวบรวมสำนวนแล้วก็เสนอไปว่าควรงดการสอบสวนเพราะเหตุใด จากนั้นต้องส่งสำนวนทั้งหมดให้พนักงานอัยการเป็นผู้พิจารณาและมีคำสั่งชี้ขาดแต่เพียงผู้เดียวเลยค่ะ อัยการอาจจะสั่งงด หรืออาจจะสั่งให้ตำรวจกลับไปสอบสวนเพิ่มเติมก็ได้
แสดงว่าอำนาจย้ายไปอยู่ที่อัยการแล้ว แต่มันก็ยังเป็นการตัดสินใจขององค์กรเดียวอยู่ดี
แล้วถ้าเกิดอัยการมองข้ามบางประเด็นไปล่ะครับ มีระบบตรวจสอบซ้ำอีกชั้นหนึ่งไหมครับ เป็นเหมือน safety net
มีแน่นอนค่ะ ยังไม่จบแค่นั้น นี่คือกลไกตรวจสอบชั้นที่ 2 ที่น่าสนใจมาก พออัยการมีคำสั่งให้งดการสอบสวนในคดีที่มีโทษเกิน 3 ปีแล้วเนี่ย กฎหมายกำหนดให้ต้องส่งสำนวนไปให้ผู้มีอำนาจอีกฝ่ายหนึ่งตรวจสอบ ถ้าเป็นคดีที่เกิดในต่างจังหวัดต้องส่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ แต่ถ้าเป็นคดีในกรุงเทพจะต้องส่งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดี๋ยวสิครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเหรอครับ นี่คือฝ่ายปกครองไม่ใช่ฝ่ายกระบวนการยุติธรรมโดยตรงเลย การให้ฝ่ายปกครองมาตรวจสอบแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเหรอครับ น่าสนใจมาก
เป็นหลักการที่ออกแบบมาอย่างนั้นเลยค่ะ เพื่อให้มีมุมมองจากภายนอกเข้ามาตรวจสอบอีกชั้น ถ้าผู้ว่าหรือผบกมตรวจสอบแล้วเห็นด้วย เรื่องก็ถือว่ายุติในชั้นนั้น แต่ถ้าเกิดเห็นแย้งขึ้นมาล่ะคะ เช่น ผู้ว่าอาจจะมองว่า เอ๊ะมันยังมีช่องทางสืบสวนได้อีกนะ เรื่องจะยังไม่จบ สำนวนทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปยังอัยการสูงสุด เพื่อเป็นผู้ชี้ขาดคนสุดท้าย และคำสั่งของอัยการสูงสุดถือเป็นที่สิ้นสุดจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เป็นระบบที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ขอย้อนกลับไปที่คดีป่าไม้หน่อยครับ ถ้าคดีมันอยู่ในสถานะงดการสอบสวนแบบนี้ ซึ่งอาจจะค้างอยู่เป็นปีๆ แล้วพวกไม้ของกลางจำนวนมหาศาลที่ยึดมาได้ล่ะครับ จะทำยังไง คงไม่ได้ปล่อยให้มันกองจนผุพังไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ไม้มันเป็นของที่เสื่อมสภาพได้ กฎหมายเลยมีทางออกไว้ให้ โดยกรมป่าไม้สามารถนำไม้ของกลางนั้น ไปขายทอดตลาดให้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ก่อนได้เลย เพื่อแปลงสภาพจากไม้ให้กลายเป็นเงิน แล้วก็จะเก็บเงินก้อนนั้นไว้แทนของกลางในคดีต่อไปค่ะ
โอเค เข้าใจได้ครับ แต่คำถามสุดท้ายที่ผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุด ทั้งหมดนี้แปลว่าอะไร ถ้าสุดท้ายคดีถูกสั่งงดการสอบสวนไปแล้ว คนร้ายก็ลอยนวลไปตลอดกาลเลยใช่ไหมครับ คือคดีที่ถูกงดนี่เท่ากับคดีที่ปิดไปเลยหรือเปล่า
นั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่สุดเลยค่ะ และเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยคำสั่งงดการสอบสวนไม่ใช่จุดจบถาวรนะคะ ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 147 ได้วางกลไกสำคัญเอาไว้ ก็คือคำสั่งนี้สามารถถูกเพิกถอนได้เสมอ หากในอนาคตมีพยานหลักฐานใหม่อันสำคัญเกิดขึ้น เช่น หลายปีต่อมาเทคโนโลยีดีขึ้น ตรวจ DNA จากหลักฐานเก่าได้แล้วดันไปตรงกับใครเข้า หรือมีพยานที่เคยกลัวตัดสินใจลุกขึ้นมาให้ข้อมูล แบบนี้สามารถรื้อฟื้นคดีขึ้นมาสอบสวนใหม่ได้เสมอค่ะ ตราบใดที่คดียังไม่ขาดอายุความ
โล่งอกไปที สรุปแล้วกระบวนการนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือระบบที่ถูกคิดมาอย่างรอบคอบ มีขั้นตอน มีการตรวจสอบถ่วงดุลหลายชั้น และที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่ใช่ทางตัน มันเป็นแค่การหยุดพักที่พร้อมจะเดินหน้าต่อได้ทุกเมื่อ ถ้ามีแสงสว่างใหม่ๆ เข้ามา
ถูกต้องที่สุดค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นนะ ว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเราไม่ใช่การสร้างกระบวนการงดการสอบสวนให้มีประสิทธิภาพ แต่คือการทำยังไงให้มีคดีที่ต้องงดการสอบสวน หรือคดีที่ไม่รู้ตัวผู้กระทำผิดเหลือน้อยที่สุดต่างหาก การนำเทคโนโลยีอย่างจริงจังเข้ามาช่วย อย่างการสร้างฐานข้อมูล DNA หรือการใช้ภาพถ่ายดาวเทียมอาจจะเป็นคำตอบที่ยั่งยืนกว่า เพราะสุดท้ายแล้ว การงดการสอบสวนก็ควรจะเป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ ไม่ใช่ทางออกแรกที่นึกถึงค่ะ